ลูกพ่อคนด่านล้านยาโม ไม่มาโอ้อวดไผแกก็ฟังฉันก่อนไปไรฉันมีไอที่เล่าให้ฟัง สวัสดีพี่น้องมาฟังฉันร้องกันสักหน่อยไม่ได้มาร้องกันบ่อยๆอย่าดึงใจลอยนะพี่นะ ฉันเป็นคนด่านขุนทดไม่พูดโป๊ให้เสียชื่อหลวงพ่อคูณเขาเรื่องลือคนนับถือแต่นานมา ฉันเนี่ยเรื่องบ้านฉันสิมาเล่าให้แกฟังเด้อแกเอ้ย แกเอ้ยบ้านฉันแต่ก่อนอุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็คำคูณปลูกอะไรก็ได้ราคา แต่มาวันนี้บ้านฉันมันเปลี่ยนไปมันมีไอ้พวกจังไรกะอับปีมันเข้ามา มันบอกว่าใต้ดินมีทรัพย์สินมากมายคนชุมชนจะสุขสบายมันก็ส่งที่เข้าท่า ตอนนั้นมันก็พูดหวานเนาะลูกหลานจะมีงานกับบ้านทำ แต่พอมันเจาะใต้ดินก็ได้กินความชิบหายดินน้ำก็ใช่ไม่ได้ที่ทำยังไงล่ะพี่ยา ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นมันยังว่ามึนมันยังไม่เกี่ยวต้นไม้ก็แห้งเหี่ยวประเดี๋ยวเดียวก็ตายห่า ฉันจึงต้องรวมตัวเป็นครอบครัวคนรักบ้านเกิดไม่อยากให้ใครผลกระทบมันเลยเถิดมันที่ตะเลิดออกมา จึงต้องปกป้องดินดอนปกป้องบ่อนหากินปกป้องน้ำปกป้องถิ่นจากพวกบนเรือนขี่รถบนหลังคา พวกฉันจึงต้องออกมาสู่ให้มันรู้กันปะไรไอ้พวกเมืองจังไรต้องออกไปอย่ากลับมา ไทยยา ไทยยาไทยยาเชื้อชายไทยยาพี่ชายเอ้ย